มาดู รถสามล้อของมาเลเซียนะครับ ว่า จะแตกต่างจากสามล้อเมืองไทยยังไง ผมเคยขึ้นอยู่ที่ เพชรบูรณ์นะฮะสมัยตอนที่ยังเด็กๆนะฮะ จำได้ว่า จักรยานมันจะใช่แบบไม่ใช่แบบนี้เลย แต่ดูเขามีการตกแต่งนะ เออ มีการตกแต่งด้วยนะนี่ มีแตรนะครับ เพื่อนๆดูนะคุณผู้ชมลองดูว่าเหมือนกับที่ประเทศไทยหรือเปล่า ดูล้อยางฮะ ตอนนี้เขาทำเป็นเหมือนระบบไฟฟ้าเลยนะ มีสวิตช์ด้วยอ่ะ ที่เสียบกุญแจ แต่ตรงนี้นี่สิฮะ เป็นเครื่องกล คงจะไม่ใช่แค่ถีบแล้วฮะ โอ้ดูดูลวดลายหน่อย ลองดูว่าเหมือนกับสามล้อที่เมืองไทยไหมดูเบาะนั่ง เบาะนั่งสวยงามนะ แล้วก็มีการตกแต่ง ดอกไม้อย่างนี้ แล้วก็มีร่มครับ ด้านหน้าอย่างนี้ แต่อีกคันหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้แต่งก็จะประมาณแบบนี้ครับ ถ้าเกิดไม่ได้แต่ง ก็เป็นแบบตัวถีบ ใช้เท้าถีบธรรมดา รอบคันนี้ เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งดูคันหนึ่ง นี่ สามล้อเขาแบบมีธงชาติ ของมาเลเซียนะฮะ งดงาม เห็น ตกแต่งสวยมาก ดูคันนี้เป็นไง ดูรอบคันครับ ที่เห็นตรงนี้นี่คือว่าผมอยู่ที่มาเลเซียนะ เราได้เห็นวิถี ชุมชนเอ่อตลาด ของที่นี่
Ah, memanglah nak memanglah cerita ni ada frekuensi, tapi frekuensi kita banyaklah sikit kan.
เดี๋ยวนี้ นะ
Ah, di Kelantan ni dia special sikit. Ah, kalau hak dia berada di Kota Baru, kita ada seratus dua perpuluhan sembilan.
คันนี้ นี่มีลำโพง ด้วยฮะ
Kalau anda beralih sikit nak pergi ke arah Maceh deh, ke arah sana Maceh tu,
เออนี่ นะ
anda masih boleh lagi dengar seratus dua lah Kok Lanah, lah Kok Pere tu boleh lagi seratus dua.
จังหวัดไหนยังมีสามล้อ อยู่บ้างครับบอกมาหน่อยแล้วกันนะฮะว่า เหมือน กันไหม มีการตกแต่งแบบนี้หรือเปล่า เผื่อว่าใครจะ
Uh, kalau macam dah tak clear, tak comel mana, tukar kepada sembilan puluh tujuh perpuluhan tiga.
ไป ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ สามล้อจังหวัดของท่านนั้นดีขึ้น ตอนนี้คือสามล้อที่มาเลเซียนะครับ
Ha, gitu deh. Okey, kalau di Pala
<laughs> จอดอยู่หลายคันหนึ่งสองสาม สี่คันครับสี่คันจอดที่บริเวณหน้าตลาด หากว่าใครมาเนี่ยก็มาที่ตลาดนี้เพราะว่าจะมีคนไทยเยอะเหมือนกัน